การประชุม Oseal Forum ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ที่เมืองพัทยาได้จบสิ้นลงไปแล้ว เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของไลออนไทยทุกคนที่เราได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการจัดการประชุมครั้งนี้ ซึ่งการประชุมครั้งนี้มียอดผู้ลงทะเบียนสูงเป็นประวัติการณ์สูงถึง แปดพันหนึ่งร้อย กับ หนึ่ง คน งบประมาณที่เราตั้งเอาไว้รายรับทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทเศษ รายจ่ายจ่ายต่ำกว่ารายรับอยู่ราว แปด ล้านเศษ รายละเอียดทั้งหมดจะขอสรุปและชี้แจงอย่างเป็นทางการตามมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนวันนี้เรามาฟังเสียงผู้ที่ทำงานและผู้ที่ให้การสนับสนุนในการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้บางส่วนบางท่าน เพื่อที่จะได้รู้สึกคล้อยตามและมีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ไปพร้อมกัน
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคณะกรรมการจัดงาน โอซิลครั้งที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันนี้ก็มาร่วมงาน Thank you Party ก็เป็นเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับที่เห็นความสำเร็จของงานแล้วก็พวกเราก็มาร่วมกันขอบคุณกรรมการทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับ ยินดีกับทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านได้มอบหมายตำแหน่งที่ไม่มีใครอยากรับอะครับ ก็เป็นความเฉลียวฉลาดของประธานคณะกรรมการจัดงานนะครับ ที่เลือกตัวพี่มารับใช้ในโอกาสที่ทำให้งานประชุมระดับโลกครั้งที่ หกสิบเอ็ด Oseal Forum Organization Committee ที่พัทยาเราครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่สอง ตอนผมเป็นไลออน Charter ก็ปี สองห้าสองเจ็ด ปีนี้ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะมันก็เข้มข้นพอน้องเขาเลือกถูกและใช้งานถูกคนมันก็ทำให้งานที่เราจัดเนี่ย ผมมองภาพแล้วสิ่งที่จะได้ประโยชน์กับเมืองพัทยาเราสโมสรไลออนพัทยาเราเป็นสโมสรเล็กๆ แต่ถ้าจะทำงานช้างก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้คนพัทยาคนชลบุรีแล้วก็ทั้งประเทศทั่วโลกได้รู้จัก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน globalization media ต่างๆเนี่ย วันนี้ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็เห็นแล้ว YouTube เดี๋ยวนี้เห็นเลยนะครับ ก็ทำให้ชื่อเสียงคำว่า We Serve ของเรานั้นกระจรกระจายไปทั่วโลกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ถึงแม้พี่จะมีส่วนร่วมบ้างทำให้งานมันสมบูรณ์ขึ้น ดูน่ารักขึ้นครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ และสุขภาพแข็งแรงในโอกาสที่มาร่วมงานราตรี Thank you Party ในคืนวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
การจัดการประชุม โอซีล ที่ผ่านมาที่พัทยานี้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเรานั้นได้แสดงให้เห็นว่าเราคือส่วนหนึ่งของไลออนสากล มันเป็นความภาคภูมิใจมากที่เราเป็นส่วนหนึ่งของไลออนสากลแล้วเราก็สามารถจัดการประชุมระดับ
กล้าหาญมากหมอ ไม่หมอหลอกไม่ใช่อะไร
ภูมิภาคของ โอซีล
แป๊บเดียวสองวันเห็นเลย
ซึ่งประกอบด้วยประเทศต่างๆมากมาย ซึ่งประเทศต่างๆเหล่านั้นมีศักยภาพมากกว่าเรามากมาย แต่เราก็จัดได้สม
มันปัญหาคือตอนนี้เห็นหน้าเมียชัดมากเลย
สมบูรณ์แบบ นะเป็นที่ยอมรับ กับเพื่อนๆต่างประเทศเหล่านั้น
ปัญหายใจเลย
เขามีความสุขมากที่เราได้จัดการประชุมครั้งนี้ และการประชุมก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สมตามวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ของไลออนสากลครับ เยี่ยมมาก
ครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ วันนี้ที่ได้มาเป็นประธานจัดงาน Thank you Party นะฮะของ Oseal Forum ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ก็ตอนที่จัดงานผ่านมาท่านประธาน โอซิลท่านก็ให้เป็นประธานฝ่ายด้านขนส่งก็ทำให้อย่างเต็มที่นะครับ ก็อยากจะให้ทางต่างชาติที่เข้ามาเยือนประเทศไทยเราประทับใจกับการบริการ แต่ได้รับผลตอบรับก็ดีใจฮะทุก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 ประเทศเขาก็ส่งคอมเมนต์กลับมาว่าโอเค เราจัดด้านขนส่งได้เยี่ยมมากนะฮะครั้งนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมในงาน Thank you Party วันนี้นะครับขอให้ทุกท่านร่วมกันสนุกกับค่ำคืนนี้ให้เต็มที่ครับ เราเราจัดงานแบบกันเองพี่น้องกันขอบคุณครับ